คนเกิดวันพุธกลางคืน อยากเฮงรวยปัง ต้องใช้ชื่อนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอาจารย์ไชยทรพลิกชีวิตในรายการสิ่งดีๆมีได้ทุกวัน ในหลักโหราศาสตร์ในวันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนเขานับเวลาจากคืนเย็นวันพุธ6 โมงเย็นนะครับ จนถึงตี 5:59ของวันพฤหัส นี่คือสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน แล้วจะต้องมีชื่อที่เป็นสี สี คือเรื่องของโชคดีความมั่งคั่งความร่ำรวย ต้องเอาชื่อสีนำหน้า ซึ่งชื่อสีนำหน้าสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น มี กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง และงองู คนเกิดวันพุธกลางคืน ต้อง ห้ามใช้ชื่อเป็นกาลกินีคือกาลีเนี่ย มีตัวอักษรดังนี้นะครับ บอใบไม้ ปอปา ผอพึ่ง พอพาน ฟอฟัน ฝอฝา พอสำเภา มอม้า มีชื่อที่เป็นตัวอย่างดังนี้นะครับ ชื่อที่หนึ่งคณาวุฒินะครับ แปลว่าผู้มีความรู้มาก 2. คุณกร แปลว่ามีธรรมค้ำจุนนะครับ 3. การดา แปลว่าหญิงอันเป็นที่รัก อาจารย์ได้รวบรวมมา 20 รายชื่อ การที่อาจารย์เอาชื่ออันเป็นมงคลนั้น ไม่ใช่แต่จะเอาในเรื่องของหลักนามศาสตร์โหราศาสตร์เพียงอย่างเดียว ต้องเอาเลขศาสตร์มาจับ เพราะจำนวนเลขของตรงนี้มันจะต้องเป็นเลขที่รวมกันแล้วเฮงรวยปัง เป็นเลขที่เหมาะเจาะลงเอยและด้วยดี ไม่ใช่เป็นเลขคู่อุบัติเหตุอกหักรักคุดสำหรับแฟนรายการสิ่งดีๆมีได้ทุกวัน ก็นำเอาไปใช้ได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าท่านยังได้รายชื่อไม่ถูกใจมาสอบถามในรายการสิ่งดีๆมีได้ทุกวัน อาจารย์จะหาชื่อดีๆให้กับท่าน ผู้เป็นแฟนรายการของอาจารย์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ